ครับมื้อนี้พาไป สักการะ วัด คำชะโนดครับ เดี๋ยวสิพาไปมื้อนี้ เดี๋ยวติดตามไปนะครับผม เดี๋ยวผมสิพาไป ให้โชคให้ลาภนำเบิ่งไอ้ ขันน้ำมนต์นำครับผม ไปกันเลย ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วครับ คำชะโนด5 กิโลครับผม เพื่อให้จับบัตรคิวเข้าไปเป็นชุดเป็นชุด คุณครับสร้างเขา ตรงพญานาคคุณครับ ของอยากของกินของบูชากะมีนะครับหลายหลาย คนก็หลายของกินก็หลาย ของบูชาก็หลาย ได้บัตรคิวแล้วครับผม นี่บัตรคิว ได้แล้ว 4,966 นะครับ กำลังจะเข้าไป ข้างในคำชะโนดครับ
ปล่อยปลารับโชคก่อนกลับบ้าน
วังนาคินนะครับ วังนาคิน คำชะโนดตอนนี้ได้เข้ามาสู่ กลางของคำชะโนดแล้วครับ คนหลายหลายพูดนะ เบิ่งเนี่ยพูดนะ คนมาบูชา ขอพร เดี๋ยวสิพาไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นั่นครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตักไปบูชาตักไปอาบ ตักไปกิน นี่บ่อที่เขาว่า หูพญานาคครับผม ที่ วังนาคินนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ
ขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สาธุ
ครับ
บัดนี้เขาไปต้นบักเดือยักษ์ครับผม เขามาในนี่ล่มลื่นอยู่ครับ เย็นดีอยู่ นี่ตั้งแต่ป่าชะโนดครับผมเรื่องนี้มีป่าชะโนดนี่ ต้นบักเดือยักษ์ครับผม แบบนี้แหละครับ บางเที่ยคนบ่มีเวลามาเบิง ก็สิได้เห็นน้ำกันครับผมมาแล้วก็มาไหว้ปู่ย่าต้นมะเดื่อ พูนน่ะสูงพูนน่ะ หอดฟ้าพอดีเลย ท้ายสุดครับผม ออกมาแล้ว ถนนรอบเกาะคำชะโนดครับผม นี่ถนนรอบเกาะ ตะกี้ก็เป็นน้ำเบิด เป็นไว้อยู่แถวนี้ เป็นน้ำเป็นเกาะ เป็นเกาะ นี่ก็รอบเกาะไปแล้วก็กลับบ้านแล้วครับผม สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อย กลับบ้าน โกโฮม